เดี๋ยวนี้นะ
แก่ก้อนที
ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาแมทเลยตั้งแต่หัวจนเท้ามึงเนี่ย เดี๋ยวมึงลองยกเท้าข้างขวาดิ
อันนี้มีตูด
แล้วยกข้างซ้ายดิ
อันนี้มีตูด
มึงไปไหว้พระแล้วไปเปลี่ยนกับใครเข้ามาปะเนี่ย เข้าไปก่อนกูยังไม่ได้ร้องเลย ให้กูเนี่ย เอ่ยสุรเสียงของกูมั่ง
เอ อลอง
เข้าก่อนเข้าก่อน เนี่ยมีลำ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 
เข้าไป เข้าไปอยู่ข้างใน
เฮ้ย
นี่ผมมาเล่น
มา เฮ้ย เฮ้ยมา เอ็มมันกัดลูกกู
เขาไม่ได้กัดลูกมึงมันจะกัดมึง แต่งตัวอย่างนี้กูเป็นหมากูก็กัด มึงมาไหมกูร้องก่อนสิ
ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียว
โอ้ไม่มีอะไรเขียวมากกว่าปากมึงแล้ว ปากมึงนี่เขียวสุดแล้วไปเขาไปอยู่ข้างในนู่น กูยังไม่ทันได้ร้องให้กูร้องก่อนจบก่อนมึงค่อยวิ่งออกมาดิ โอ้โหยักคิ้ว FC กูสั่งมารอที่สุภาลัยมากเลย แม่หนุ่มแม่ FC กูดูอยู่ชั้นดาดฟ้าแม่
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวกูร้องก่อนก่อน
ร้องก่อน ร้องก่อน
ร้องก่อนเข้าไป
ไอ้ เรียกเรียกเรียก
ได้
เรียกออกมา
โอเค วันนี้ผมมา เล่น ที่กรุงเทพ
เอาแล้ว
โชว์ครับเอ้ย
นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนู่น เล่นอยู่ข้างฉาก
แม่ลำสวยซะด้วยครับ ลืมคอนเซปต์
<laughs> เล่นอยู่ข้างฉากนู่นนู่นนะ
ไอ้
ครับ
มึง ไม่ได้เองกรุงเท
นี่
พ
มึงเล่นขนาดนั้นใครเขาจะดูกู ฮะ ใครเขาจะดูกู มึงกูมานี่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  เป็นอะไรเนี่ยก็จะร้องให้ร้องก่อนก่อนสิ ทีคนอื่นยังร้องทีขนาดพ่อแกมายังเสียงควรเพลงได้เลย ไม่ใช่ร้อง
ร้อง ร้องก่อนลิเก
แกไม่ต้องทำอะไร
อันนี้เป็นลิเก
ฮะ
นี่
เดี๋ยวลิเก
เป็นลิเก
นี่เป็นลิเก
แล้วทีนี้เด็กมาดูเดี๋ยวเขาจะจำนะว่าลิเกสภาพอย่างมึงเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ดูเอานะ ไม่ให้กูร้องก่อนไม่ต้องทำอะไรนั่งดูเฉยๆนั่งดูอย่างเดียวพอให้กูร้องก่อนก่อน วันนี้มาเล่น
ว้า
ที่กรุงเทพ
เออ
ไปตามคอนเซ็ปต์ ชอบครับชอบมอง
เอา
ตามคอนเซ็ปต์ ครับท่าน
ถ้าดูอะไร <laughs> โอ้ไม่มีกล้องถ่ายเหรอ เออเอา
มึงจะสิงกูหรือว่ายังไง
จริงอะ
มึงมองอะไรขนาดนั้น ฮะหน้ากูเหมือนญาติฝั่งไหนของมึงนะ
มอง
ก็มึงไม่ต้องมองขนาดนั้นไม่ต้องมองขนาดนั้นนั่งเฉยๆนั่งยิ้มให้คนดูก็พอ
มึงอะมองอะ
เออไม่ต้องมองกูมึงร้องมองกูร้องไม่ออก วันนี้มาเล่น ที่กรุง
เอาร้องแล้ว
เทพ
โอ้
ไปตามคอนเซ็ปต์ ครับท่าน ผม
เอาเลขห้าเอาเลขห้า
ช่างเบิกบาน ขอให้เธอ เอากูไม่ลงไม่ร้องแม่นะเอ้า กูไม่ร้องแล้ว
เต้นเครื่องเลย
มึงทำอะไร
ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มยังไง
โอ้โคตรฮาวันนี้ นี่
อุ้ยบ้าปะเนี่ย ไหนนี่ก็
มึงบ้า มึงบ้าเนี่ยมึงอะเข้าบ้านกู อันนี้บ้านกู
อันนี้บ้านกู
ไอ้อันนี้บ้านกูมึงลงข้างล่างไปอันนี้เป็นเจ้า
นี่เป็นเจ้านะ
ไอ้นี่เป็นเจ้า
เป็นเจ้า
เจ้าก็มา
รูปร่างอย่างมึงเนี่ยเป็นเจ้า
ตะ
รูปเจ้ารูปร่างอย่างนี้แล้วประชาชนอยู่ไงเนี่ย
ขอบคุณคุณนัดดานะครับติ้งมาหนึ่งใบแดงขอบคุณนะครับ
เป็นเจ้าเหรอ
แกโอ๊ย
อะไร
ทายดีกว่า
ทายอะไรอ่ะ
ไอ้ ปัญหา
เอาแล้วเล่นถ่ายปัญหา
เอาละให้กูมาทายปัญหากับคนบ้าแล้วเอา
เอาแล้ว
อะไรโอ้ยอะไรโอ้ย
อะไรเอ่ยเอาแล้ว
มึงเอาไหม
ขอบคุณคุณนัดดานะครับหนึ่งใบแดง
ลองไหม
ลองดู
ขอบคุณนะครับ
เออ
เอาแล้วเล่นถ่ายปัญหาแล้ว
จะ ไม้ไม้ไม้
เอาแล้วมีตีแน่
ไม้ เอาไม้ ไม้
หัวแน่โอ้โห
กะฟาดทีตลบเลยนะ
วันนี้ไม้
อะไรว่ามา
โอ้เล่นมุกใหม่เลยวันนี้
อะไรโอ้ยวิ่งจับจับจับติดตูด
วิ่งตับตับ ตับติดตูด
อะไรอ่ะ
กระต่าย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ตุน หนึ่งสอง
ตุน
คำถามเหี้ยอะไรวิ่งตับตับตับติดตูดตูด
คำถาม
อะไรเอ่ย
ตุนไงตัวตุนไง
วิ่งกระชับเวลาประตู
เอา
ขี้
ขี้เอาคำถามอะไรวะตอบไปกันแล้ว
วิ่งตับตับคำถามเมื่อกี้เลยนี่หว่า กูตอบตุน
ตัว ตัวตัว
ตัวเหี้ยอะไรโตยโตย
ได้เอ่ยวิ่งกระชับกระลับกระตูด
ต่อย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
กระต่าย
ไม่เอาคำถามมาจากไหนวะ
อะไรเอ่ยสีม่วง
อะไรเอ่ยสีม่วง
แบงค์500
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยแม่งม่วงทั้งหมดเลย
แบงค์500
อะไรเอ่ยสีม่วง เยี่ยว ปีพาด
เอ้า ถูก
เอาถูก โดนตีดิถูกอ่ะ เอ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้นี่บ้า ไอ้นี่บ้า
งานหน้ามึงหาปีพาดไปเลยนะลิเกศิลป์คงไปไม่ได้แล้ว ไม่น่าออกคนวัดจะโดนรวบแล้วล่ะลักษณะนี้ ไอ้กูทายมั่งกูทายมั่ง
เออ
กูทายมั่งอันนี้ ไอ้หัวแบะมึงไง อะไรเอ่ย ตีตีนเดินมาหลังคามุงเต่า
อื้ออื้อ
อ้าวอะไรเนี่ย
อะไรนะ
อื้ออื้อ
เอิง อ้าวถูก
โดนหนวดกั้วเข้าไป
แม่งถูกได้ไงวะ
ภาพเข้าไป
ถาม
อะไรเอ่ยหวานหวานเหมือนน้ำผึ้ง
หวานหวานมากพึ่ง หวานหวานมากพึ่ง เอ้า ข้าวปองทุก
โอ้
ไอ้ชายชาย
ตาย
ไอ้
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ชายชาย
ทาย
อันชาย
อันหนึ่งนะ อะไรเอ่ยกลมๆเหมือนกับหม้อ
กลมกลม
เหมือนหม้อ
หม้อกลมกลมมาหม้อ
อะไรอ่ะ
คือ ก็เฮ้ย ทาวีทุก ทาวี
มันมีแต่ทีวีทาวีที่ไหนอะ
ทาวี
ทีวีหาอะไรกลมก็มีแต่เหลี่ยม นี่มึงเป็นใครเข้าบ้านกูทำไมกูเล่นกับมึงมามากแล้วนะฮะกูชักไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวกู คือเจ้า มึงคือทหารไอ้มึงเข้าบ้านกู
กูไม่ได้เข้าบ้านมึงมึงเข้าบ้านกู
คือนั่งข้างล่าง
ใคร
มึง
กูเหรอ
มึงเอาใครนั่ง
แล้วกูก็ต้องทำตามมึงด้วยนะอ่ะ
มีอะไรที่จะอะไรไม่ทราบ
มีธุระอะไรไม่ทราบ ใครบ้านใครเนี่ย
คือกูไม่
เขาว่าจะเป็นเจ้าหรือไม่ เจ้าจะโดนทหารชีวิตหรือไม่
กูไม่รู้กูก็เพิ่งมานั่งมึงก็ให้กูนั่งเมื่อกี้เนี้ย กูไม่ได้มีธุระอะไรกับมึง มึงก็มีธุระอะไรกูเข้าบ้านกูทำไม
พุ่มพวง
ฮะ
พุ่มพวงพุ่มพวง
ชื่อมึงอะ เอามึงพุ่มพวงเหรอเนี่ย โอ้โหกูเคยเจอตัวจริงมึงพุ่มพวงเหรอ
พุ่มพวง
อย่าบอกนะมึงทำอาชีพอะไรอะ
เป็นร้องเพลงเป็นร้องเพลง
พุ่มพวงร้องเพลง
พุ่มพวงเพลง
อ๋อที่เขาดังๆเนี่ยนะที่เขาบอกว่าเป็นร้องเพลงเสียงดีๆเนี่ยนะ มึงเหรอ รูปร่างอย่างมึงเนี่ยเหรอร้องเพลงดี ร้องให้ฟังทีเดี๋ยวกูให้ตังค์
ฮะ
ร้องให้ฟังเขาหน่อยโชว์เสียงเขาหน่อยเดี๋ยวกูให้ตังค์
วัน
ทวงรางวัลเลย พอเรื่องตังค์แล้วมึงรู้ อ้าวนี่กูขอเพลงหนึ่งร้องเพลงอะไร
ติงดึงติงดึง
เอาเด้งดึงไปแล้ว
เพลงเด้งดึง
ดึงดึง
อาจจะบอกนะเพลงใหม่เหรอเพิ่งออกมาเลย
ดึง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 
กูไม่เคยฟังเลยขอฟังหน่อยได้ไหม
อ๋อฮะอายทูนาจะบ่เห็นน้องคงใจเย็นแต่มึงมาเห็นหน้าอาย
เพลงมึงมีแค่นี้
มี
มีเหรอ มีอะไรอีกอ่ะ
ปึ๊บฟังฟัง
อ่ะ
ฟัง
ฟัง
เท่ ปึ๊บ
เอ้า นี่เพลงอะไร
ติงดึงติงดึง
เด้งดึงโอเคเดี๋ยวกูตั้งใจฟัง มึงร้องเลย เอ้า
เอาดึงดึง มาแล้วดึงดึง
ร้อง
โอ๊ยจบจบ จบจบ จบจบ
มึงไม่เห็นร้องเพลงเลย ไหนเพลงเด้งดึงกูอะ
เพลงเด้งดึง
เพลงเด้งดึงมาดิแล้วมึงไม่ร้องเล่า
เอามึงฟังเอารางวัล
เอารางวัลแล้ว
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้มันท่อนเดียวไงมันยังไม่ถึงแค่ intro แต่ถ้าเกิดว่านี่ไว้ฟังมึงต้องร้องนะอ่ะนี่นะเอารางวัลอ่ะ ลองร้องนะ โอเค เนี่ยร้อง
เด้งดึง
เด้งดึงเด้งดึงเอ้า ไป ไป
เอ้ย พอจบจบ
จบจบ
จบแล้ว เอาแล้วมึงร้องตอนไหนเด้งดึงมึงอะ
เด้งดึงนี่ตอนไหน
ไอ้วาย เมื่อกี้ เด้งดึงเด้งดึงนั่นน่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เด้งดึง
อ๋อเด้งดึง มึงเต้นให้กูดู ไม่ได้ร้องเพลง กูขอตังค์กูคืนได้ไหม ฮะ มึงอยากฟังไหมกูก็ร้องเพลงเป็นเด้งดึงเด้งดึงเอาไหมเอาตังค์มา อยากฟังไหม มาเดี๋ยวกูร้องเพลงกูร้องเพลงเป็น
ไม่อยาก
เอาแล้วไม่อยากไม่อยากเอาแล้ว เอา
กูร้องเพลงเป็นนะกูร้องเพลงกูประกวดไมค์ทองคำเลย
นี่
นะอยากฟังไหมเอาตังค์มาเดี๋ยวกูร้องให้ฟัง
ไม่อยาก
ไม่อยากฟัง
ยืม ตังค์
ยืมตังค์เอาเท่าไหร่
เนี่ยไอ้พอ
เดียวอ่ะ
เดียวพอ
เดียวพอ
เดียว
เนี่ยหนึ่งสองอันนี้100นะ
อ่ะร้องเพลง
ร้องเพลงให้รางวัลแน่เลย ให้รางวัลแน่เลย
คนใต้ รักจริง ไม่เป็นต่อก็กิ้ว หญิง คนไหน เป็นไง
เพราะอ่ะ
ให้รางวัล อุตส่าห์แล้วให้รางวัล
แล้วมึงไม่เอาของมึงในมือให้กู
เอาแล้ว
วัน
ก็นี้เมื่อกี้มึงยืมกูไง
รางวัล
รางวัลกู
วัน
สรุปแล้วมึงกูใครบ้ากันเนี่ยมึงโดนคนบ้าหรอก
ใช้กล้องใหญ่ถ่ายสั่นเลย
แน่พุ่มพวง มึงเป็นใครมายังไงมาอยู่ในบ้านกูได้ไงเนี่ยมึงเข้ามา
เฮ้ยมึง อะไรเนี่ยมึงมาเข้าบ้านกู ข้านันทะองค์มา ฟังจบข้างข้างดังพะเพิงไม่อะไรมาเต้นอะไรกันมามาพิไฟ อับอายเมื่อใจบากาเก วะเวะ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 ลายตะมันเอาหัวไปฟันให้ไปทีอาจจะทิ้งลายทั้งลายดู เตะตีนกู
ฟังออกแล้วเตะตีน
มึงอะ
ฟังออกไหมฟังออกไหม
ใครแปลออกมั่งเดี๋ยวฉันให้500
เตะตีนกู
มึงร้องหรือมึงแรปอะ
ร้อง
ร้อง
เขาจะมาฆ่า
ใครจะฆ่ามึงอ่ะ
เจ้า
อ้าวเจ้าฆ่ามึง
เจ้า
เจ้าไหน
โดมอน
โดมอน
โดเรมอน เจ้าเป็นโดเรมอน
เจ้าโดมอน
รอ
คานันทะองค์พ่อ
อะไรไม่ต้องพอแล้วเราเข้าใจแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวว่างๆเราฟัง มึงสุดแล้วเนี่ยปกติไหม
ฮะ
มึงคนบ้าหรือคนดีเนี่ย
มึงบ้า
นั่นไง
ผู้หญิงคนนี้ดูลักษณะไม่น่าจะใช่คนที่ปกติแน่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาของมันมึงอยากหายบ้าไหม กูเนี่ยมีวิธีกูทำให้คนหายบ้ามาหลายคนแล้ว
เดี๋ยวที่ทำให้
กูทำมึงทำให้กูแล้วกูทำเองไม่ต้องยุ่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
ขอบคุณที่มาชมคลิปนี้